จุดใหญ่ที่ท่านให้ทำก็คือ ให้คนไปศึกษา ให้จริงๆจังๆทำฐาน กรรมฐานนะจิตมีฐานนะนะ ไม่ต้องมีกังวลไม่กังวลเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปทำงานกังวลไม่มีกังวล คือไม่มีข้อวัดไง จะสวดก็ได้ไม่สวดก็ได้ถ้าสวดท่านก็ได้ เรามีอาหารมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่ม แล้วเวลาป่วยเราก็มีบริการ บริการทุกระดับประทับใจ
พาไปโรงพยาบาล
ไปเลยฮะ
ไม่หายใจปุ๊บ
ก็เผาฮะ
โอ้
เผายี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงฟืนพร้อมเผาทันทีฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็สวดให้ท่านด้วยเผามาหลายสิบชีวิตแล้วในถ้ำ
อ๋อ ค่ะ
เผาจนหน้าถ้ำมาแล้ว
ค่ะไอ้ที่เราเดินเหยียบๆนั่นน่ะเหรอคะ
นั่นแหละพระที่เทพระที่หล่อพระที่เผาศพทั้งอยู่อันเดียวกัน
ค่ะ
แถวๆนั้นน่ะ
อืม
<laughs> เราต้องการให้ท่านเข้าใจไง ใช่ไหม หลวงพ่อท่านอยากให้เราอายุยืน
ค่ะ
แก่ช้าโรคน้อย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะไม่ต้องกังวลแก่แล้วจะมีคนดูแลเนี่ยสวดมนต์เนี่ยมีคนดูแลอยู่แล้ว ชีวิตเนี่ยจะเอาอะไรก็ได้ เนี่ย
อ๋อ
ท่านจะมัวไปทำอะไรไหนๆท่าน มาแล้วก็ เอาฝึกให้จริงๆจังๆ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ฝึกท่านอยู่ไม่ได้หรอกท่านจะดิ้น จิตมันดิ้นจิตมันดิ้นมันอยู่ไม่ได้มันไม่เบามันไม่สงบ
อืม
มันไม่เพลิน
ค่ะ ค่ะ
โทษใคร
โทษมัน <laughs> คนส่วนใหญ่อาจจะโทษเขาค่ะว่าเพราะเขาเป็นอย่างเงี้ยฉันถึงต้องโมโหไง
อ่า อ่า เอออย่างนั้นนะ
เพราะเขาเป็นเนี่ยแต่แต่ว่า
อ่า ไปโทษคนอื่น
ค่ะ
ไม่ได้โทษตัวเองโทษดินโทษน้ำโทษลมโทษไฟโทษสารพัดโทษ
โทษโทษมัน <laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> นี่คือยุควัตถุเจริญ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้แหละ วัตถุเจริญ
งั้นจริงๆวัตถุที่เจริญแต่ถ้าเราอ่ะเจริญธรรมเจริญใจเนี่ย มันก็ไม่แพ้วัตถุนะคะก็คือหยุดไปตัดสินแล้วก็โทษคนอื่นแล้วก็กลับมาขัดเกลาตัวเราเองเนี่ยนะ
ยากอ่ะ
มันต้องมีคนทำได้นะหลวงตา
มนุษย์ มันก็มีแต่มันน้อยในยุคนี้พูดถึงถ้าคนในโลกนี้เข้าใจจริงๆมันไม่ฆ่ากันหรอก มันไม่ด่ากันหรอกมันไม่ว่ากันเลยถ้า ถ้าแค่เข้าใจเรื่องบุญกับบาปมันก็ไม่ด่ากันแล้วล่ะ ไม่ต้องเข้าใจเรื่องอย่างอื่นเลยอ่ะ
อ่ะ อย่างนั้นจริงๆเนี่ยแม้บุญจะไม่เข้าอย่าก่อบาปให้มากขึ้นก็พอ
ถูก
อย่างนั้นวันนี้ถ้าหนูจะฝึกเริ่มต้นว่าจากนี้ไปหนูจะหยุดด่าคนอย่างเงี้ย
ไม่ว่าใคร
อ่าไม่ว่าใครเลยตั้งสัจจะตรงนี้เลย
ว่าตัวกูนี่ว่าวันนี้อารมณ์ทำไมไม่ดีเพราะเหตุอะไร อารมณ์ดีเพราะเหตุอะไร
อ๋อ อีพริกอีควายทำไมอารมณ์แย่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ถูกอ่ะด่าตัวเองอ่ะด่าไปเถอะเขาไม่ได้ยินหรอก
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ยรู้
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าด่าคนอื่นนะ ถ้าว่าคนอื่นเนี่ยมีคู่กรณีแล้วล่ะ
อ๋อ
อนาคตเจอกันอีกก็ด่ากันอีกแล้ว
งั้นจริงๆธรรมะที่จะไม่บกพร่องแล้วเจริญทางธรรมได้เนี่ยคือเรื่องของตัวเองอย่าไปยุ่งกับเรื่องใคร
ตัวเองล้วนๆเลยฮะทำยังไงก็ได้ให้ห่างจากโลก
ค่ะ อืม
ให้โลกน้อยอายุยืนแก่ช้าทำยังไงก็ได้
ค่ะ ก็ว่าคนอื่นให้น้อย ยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อย
ไม่ว่าเลยยิ่งดี
อ่าอ่าไม่ว่าคนอื่น
ใช่
ไม่ด่าคนอื่น
ใช่
ไม่โกรธคนอื่น
ใช่
กลับมาบันทึกบุญอยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่
ใช่ อยู่กับตัวเอง
แผ่เมตตาโมทนาบุญสวดมนต์แค่นี้เลยนะคะ
ใช่ แค่นี้ทำสักพักแล้วก็จะรู้แล้วชีวิตเป็นยังไง
โอ้ มันต้องฝึก
จะเอาไงกับชีวิต
มันต้องฝึกออกแรงต้านความเคยชินเดิมๆไงคะหลวงตา
คือไหนๆก็มาแล้วไง
ค่ะ
เนี่ย ไหนๆก็มาแล้ว
อืม
มาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
มา มาปฏิบัติธรรมให้ให้เข้าถึงธรรมไง มันก็ทำให้เข้าถึงดิใช่ไหมเออ
ค่ะ อ่า
ใครจะว่าไงอย่าไปสนใจดิจะมัวสนใจคนอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะ ทำให้เข้าถึงบางคนอาจจะไม่ต้องทำให้มาก
ใช่ เออ
แต่ว่าทำให้ใจเนี่ยอยู่กับความเป็นพุทธมนต์อยู่กับหลวงปู่ให้มากอันนี้คือเข้าถึงละ
อ่าใช่ ถูก ใช่
นะคะโอ้ไม่ต้องแบบว่ายืนหลับตาปีนั่งจนเหน็บกินสลักเพชรเราไม่ต้องเลยนะคะ
ไม่ หลวงตานี่ถ้าง่วงก็นอนเลยฮะ
ค่ะ
ไม่สนไม่สนฟ้าดินนะ
ค่ะ
นอนก็ฟังเสียงสวดแล้วก็หลับแล้วก็จะฝันไป มันก็จะเจอคำตอบในในการนอนหลับนะ คำตอบมันอยู่ที่ที่การนอนสวดมนต์นั่นแหละ ทุกครั้ง แต่คนอื่นไม่รู้นะ ไม่สังเกตดูหลวงตานี่
ค่ะ
ถ้าเมื่อยๆนี่นอนเลยอะ นอนฟังแล้วก็หลับไป ก็จะฝันไป
ค่ะ
ในเรื่องราวที่มันขัดข้องอะไรประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่มีอะไรซับซ้อน
ค่ะ
เพราะนั้น ท่านอธิบายว่าชาติเนี้ย อายุมันสั้น ให้มันทำเข้าไว้ที่ท่านพูดนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปติดมันมากโลก ไม่มีใครติดได้หรอก <laughs> ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้
ค่ะ
สร้างความดีแต่ว่า ในพระไตรปิฎกทั้งเล่มท่านก็จึงเขียนไว้เลยละชั่วประพฤติดีใช่ไหมเออ
ค่ะ หลวงตาขาหลวงตาเคยสอนให้พวกหนูฝากกระแสความดีใช่ไหมคะหนูจะฝากกระแสความดีกับของหลวงตายังไงเพื่อดูดของหลวงตาเข้ามา
ก็โมทนาบุญกับหลวงตา
ค่ะ
อดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ย ไม่แค่อนุโม
แค่โมทนาหนูก็ได้เท่าหลวงตาแล้วเหรอ
มันก็ได้อะอย่างน้อยๆไม่เท่าก็คือได้อะ
อ๋อ
ได้ความผูกพันในความดี
ค่ะ
ในอนาคตเวลาเห็นมันก็มีความผูกพันในความดีไง
อืม
มันพอช่วยได้เขาก็ช่วยอะ ช่วยไม่ได้เขาก็ช่วยไม่ได้อะ
ค่ะ